กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันทัศนีย์ บูรณุปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะสมาชิกรัฐสภาวันนี้ดิฉันขออภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองฉบับนะคะฉบับแรกเรื่องร่างแก้ไขประเด็นสิทธิในการประกันตัวท่านประธานคะเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าทุกวันนี้ยังมีพี่น้องประชาชนที่ออกไปชุมนุมทางการเมืองแล้วถูกดำเนินคดีเป็นจำนวนมากข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่า ตั้งแต่ อ๋อ ข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีผู้ผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนและจำนวนนี้พวกเขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวจำนวน สามสิบเอ็ด คนโดย หก คนใน สามสิบเอ็ด คนนี้นะคะถูกขังมากกว่า หนึ่งร้อย วันค่ะท่านประธาน ตามหลักของกระบวนการยุติธรรมนะคะ ตามตามหลักรัฐธรรมนูญแล้วทุกคนต้องได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนศาลจะมีคำพิพากษาจนถึงที่สุดและทุกคนต้องได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาสู้คดีให้ถึงที่สุดค่ะต้องไม่มีใครถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพเพียงเพราะออกมาชุมนุมทางการเมืองซึ่งการชุมนุมเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญมอบเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยนะคะที่ประชาชนสามารถทำได้ตามสิทธิ์ค่ะ ดิฉันเข้าใจถึงความเจ็บปวดนะคะของนักโทษทางการเมืองที่ประสบอยู่ทุกวันนี้เพราะที่ฉันเองค่ะท่านประธานเคยถูกอำนาจรัฐกลั่นแกล้งท่านประธานฟังด้วยนะคะเพียงเพราะคิดต่างไปจากผู้มีอำนาจเท่านั้นและถูกจองจำนานนับเดือนและไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวเพียงเพราะให้ความเห็นในร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ท่านประธานคะการร่างประชามติเราก็ต้องมีความเห็นให้ประชาชนฟังก่อนว่าประชาชนจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญนะคะแต่สุดท้ายนะคะ เมื่อ คณะผู้มีอำนาจจับดิฉันไปนะคะศาลพิพากษายกฟ้องให้ดิฉันค่ะท่านประธาน แต่อิสรภาพของดิฉันที่ถูกจองจำไปทั้งที่ศาลยังไม่ได้พิพากษาว่าดิฉันมีความผิดแม้แต่ชั้นเดียวมันไม่ได้รับกลับคืนมาค่ะท่านประธานคะจนถึงทุกวันนี้ดิฉันได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าไม่สามารถผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลได้ซึ่งเป็นฮอร์โมนควบคุมและรับมือความเครียดได้อย่างถาวรดิฉันต้องกินสเตียรอยด์ไปทั้งชีวิตนะคะสาเหตุก็เกิดจากความวิตกกังวลขณะที่อยู่เรือนจำซึ่งดิฉันเอามันกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้วแล้วใครคะท่านประธานจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจดิฉันเองท่านประธานคะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ยืนยันว่าการใช้อำนาจเกินเหตุมีขึ้นจริงในสังคมไทยท่านประธานคะดิฉันไม่อยากให้นักโทษทางความคิดซึ่งส่วนมากเป็นคนรุ่นใหม่เป็นวัยหนุ่มสาวเป็นอนาคตของชาติต้องมาเจออย่างดิฉันค่ะ พวกเขาต้องเป็นอนาคตของชาติต้องอยู่เป็นหลักของแผ่นดินในหน่วยงานต่างๆไม่ใช่มาอยู่ในเรือนจำเพียงแค่คิดต่างจากผู้มีอำนาจเท่านั้นดิฉันขอเรียกร้องไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ยังมีมโนธรรมในจิตสำนึกนะคะให้ลงมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยสิทธิในการประกันตัวฉบับนี้เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับนักโทษทางความคิดเพื่อคืนความเชื่อมั่นให้กับกระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะ ส่วนอีกฉบับหนึ่งค่ะท่านประธานคะดิฉันขออภิปรายร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยการตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านประธานคะ ระบอบประชาธิปไตยหลักก็คือยึดโยงประชาชนประชาเท่ากับประชาชนธิปไตยเท่ากับเป็นใหญ่แสดงว่าประชาชนเป็นใหญ่ค่ะท่านประธานดังนั้นรัฐบาลก็ต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชน การยึดโยงกับประชาชนทั้งในสากลโลกเขายอมรับกันหมดกันเลยค่ะท่านประธานว่าจะต้องผ่านการเลือกตั้งทั้งเสรีและเป็นธรรม หลักการประชาชนเป็นใหญ่ต้องผ่านการเลือกตั้งซึ่งผู้ผ่านการเลือกตั้งในที่นี้ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเราเรียกว่าสสค่ะท่านประธาน แล้วท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือเราเรียกว่าสวท่านยึดโยงอะไรกับประชาชนหรือเปล่าคะท่านคะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนหากแต่มาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการที่พลเอกประยุทธ์ตั้งขึ้นโดยมีพลเอกประวิตรมาเป็นประธานกรรมาธิการประธานกรรมการสรรหาเมื่อพลเอกประวิตรเลือกสวแล้วสวก็เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เลือกพลเอกประวิตรเป็นรองนายกท่านประธานคะมันเป็นความสัมพันธ์เป็นวงกลมที่น่ารังเกียจที่สุดไหมคะท่านประธานในระบอบประชาธิปไตย และที่น่าอัปยศมากกว่านั้นค่ะท่านประธานคะคณะกรรมการสรรหาสวหลายคนเลือกญาติพี่น้องของตัวเองค่ะท่านประธาน และเลือกผู้มีอำนาจไปเป็นสวและยังเลือกคนที่เคยได้รับตำแหน่งในยุคคสช.ที่พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนจากสมาชิกวุฒิสภาจำนวนสองร้อยห้าสิบคน เมื่อที่มาของสวไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยก็ไม่ควรให้อำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะท่านประธานอันที่จริงนะคะท่านประธานคะเราไม่ต้องให้พี่น้องประชาชนมากดดันหรือโจมตีสวทุกสารทิศแบบนี้เลยค่ะพวกท่านนะคะควรจะมีจิตสำนึก ไม่ใช้สิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีและปล่อยให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนท่านประธานคะกว่าเราจะได้สสหนึ่งคนเราต้องใช้เสียงพี่น้องประชาชนกว่า เจ็ดหมื่น เสียง หากอยากได้สสสองร้อยห้าสิบคนที่เหมือนสวนั่นนะคะเราต้องชนะการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเลยนะคะแต่สวสองร้อยห้าสิบคนกลับไม่ได้มาจากเสียงพี่น้องประชาชนแม้แต่เสียงเดียวแต่มาจากพลเอกประยุทธ์หนึ่งคนจะมีอำนาจมากกว่าประชาชนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนได้อย่างไรคะแบบนี้เหรอคะมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนคะท่านประธานหรือนี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆที่ท่านพูดกันมาคะ และหากท่านประธานยังจำได้เมื่อการเลือกตั้งปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยสามารถรวบรวมเสียงรวมกันได้ สองร้อยสี่สิบ กว่าเสียง ขณะที่พรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์รวบรวมเสียงได้น้อยกว่า หากเป็นระบอบประชาธิปไตยตามปกติค่ะท่านประธาน การเลือกนายกจากเสียงของสภาผู้แทนราษฎรแน่นอนค่ะ พรรคการเมืองกลางๆก็คงจะไม่ไปเลือกอยู่กับพลเอกประยุทธ์หรอกค่ะ เพื่อ พอเลือกไปก็ทำให้เป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ เสี่ยงต่อเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แต่หากมันมีเงาทะมึนของสวอีก สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ ที่พร้อมจะยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก จึงทำให้พรรคการเมืองเหล่านั้นยอมทรยศต่อผลโหวตของ พี่น้องประชาชนในการมาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ แม้ตอนหาเสียงในการเลือกตั้งพรรคการเมืองหลายพรรคจะบอกว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกค่ะ ดิฉันจึงขอเรียกร้องไปยังสมาชิกวุฒิสภา โปรดเห็นแก่บ้านเมือง เห็นแก่หลักในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ และไม่เกิดวิกฤตทางการเมือง ไม่เกิดวิกฤตความเชื่อมั่นต่อระบบรัฐสภา ให้ลงมติรับหลักการร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ เพื่อให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เพื่อให้การเลือกตั้งในครั้งต่อไปเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรม และเพื่อให้นายกรัฐมนตรีในและรัฐบาลในสมัยหน้ามาจากเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง มาจากความ ต้องการของพี่น้องประชาชน เพื่อเข้ามาแก้ไขวิกฤตทั้งทางการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจ และวิกฤตสังคมให้กับประเทศ และเพื่อต่อไปในอนาคตนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีการปลูกสวนกล้วยเพื่อมาแจกกล้วยกันในในสภา ขอบคุณค่ะ